I am ก็สวัสดีทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ย เรามาอยู่กับ Sakura Stand นั่นเองฮะ
分をわきまえろ、知れ者が。
Sakura Stand เหรอพี่ทำไมอ่ะ มันอัปเดตแล้วครับ ใช่แล้วมันอัปเดต แล้วผมเนี่ยเพิ่งไปสุ่มได้ Cid Kagenou มานั่นเอง ก็ได้ประมาณ 2 วันแล้วนะ แล้วก็อีก 6,000 โทเค็นนะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยถ้าเกิดผมคิดว่าถ้าผมสุ่มได้ King of Curse หรือว่าราชาคำสาปเนี่ยผมก็น่าจะมารีวิวนะทุกคน ก็เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเจ้าตัวของ Cid Kagenou นั่นเองนะ ซึ่งการที่จะได้มันมาเนี่ยก็เป็นการสุ่มแบนเนอร์นั่นเองนะทุกคน ซึ่งแบนเนอร์เนี่ยก็จะเขาเรียกว่าอะไรวะ แบนเนอร์เนี่ยจะเป็นการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็น 600 เลยนะทุกคน 600 โทเค็น เป็นการสุ่มครั้งเดียวนะ แค่ครั้งเดียวเท่านั้น โอกาสเอาแค่ 0.5 เอาล่ะ แล้วก็วิธีการหาโทเค็นนะทุกคนจะมีหลากหลายมากขึ้นนะหลังจากอัปเดตนี้นะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตี special boss ตีวิญญาณคำสาปนะ แล้วก็จะเป็นการแลกเบรกแต้ม break point นะ แต้มนะ ผมพูดคำว่าแต้มนะ ไม่ใช่ break point ตัวนี้นะทุกคน ก็จะเป็นการแลก1อันต่อประมาณ 1,500แล้วมั้ง ถ้าจะไม่ผิดเออใช่จริงเนี่ย ผมเผลอไปแลกตอน 750ไปโคตรแบบอยากจะร้องไห้ แล้วก็ 150,000 เงินนะทุกคน แลกแค่200โทเค็น200 แล้วก็จะเป็น quest รายวันนะทุกคนสำหรับการที่เราจะได้เขาเรียกว่าอะไรอะโทเค็นนั่นเองนะ ประมาณ 120 หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ <coughs> เรามารีวิวตัวของเทพเงาหรือว่า Cid Kagenou เบียวในเงานั่นเองนะทุกคน เอาล่ะทุกคนเรามา showcase กันเลยนะ ซึ่งpassive ของเขาเนี่ยจะเป็นการถ้าเกิดอยู่ในเงามืดเขาเรียกว่าอะไรวะ ตอนกลางคืนเออใช่เงามืดเฉย ตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นการbuff damage นะทุกคน ซึ่งมันเป็น passive นะ แล้วก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรวะ สามารถทำอะไรได้อีกวะ heal เอ้ยไม่ใช่ heal มันเป็นอยู่แล้ว ก็จะมี heal นะทุกคนที่มันเป็น passive นะ แล้วก็บวก damage ตอนที่อยู่ตอนกลางคืนนั่นเองนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะทุกคน เอาละเรามา showcase กันเลยดีกว่า เริ่มจาก skill และไม่ใช่ skill ดิ การตีปกตินะทุกคน ผมรออัดวันนี้เพราะว่าการตีปกติมันจะมาแล้วนั่นเองนะฮึบก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับการตีปกตินะ เดี๋ยวผมตีให้ดูอีกทีแล้วกัน เชี่ยโคตรเท่อะskill Q เนี่ยจะเป็นการ overdrive นะทุกคนหรือว่าการที่แบบไม่รู้เหมือนกัน เปิดตา <laughs> ประมาณนี้เลยนะ ซึ่ง skill นี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มไอศักยภาพของมันนั่นเองนะทุกคน สมมติว่าผมตีเนี่ย อย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บ damage เราก็จะเพิ่มขึ้นมาเลยนะ ยิ่งเราตีได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยทุกคน damage มันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ skill Q นะทุกคน มาเรามาดู skill E กันดีกว่า cooldown ปึ๊บ เป็นไงเป็นไง ซึ่งมันจะเบรกเกาะครั้งสุดท้ายด้วยนะทุกคน ของสำหรับ skill E นะ แต่เขาเรียกว่าอะไรวะ ซึ่ง skill ของ Cid Kagenou เนี่ยแทบจะเบรกเกาะเกือบทุก skill เลยนะทุกคน มาแล้วมาดู skill R ดีกว่า skill R จะเป็นการหยุดเวลานะทุกคน ซึ่ง passive ตัวที่2ของมันเนี่ยเอ้ย3ดิ มันจะเป็นการเดินในเวลาได้นั่นเองนะทุกคนเนี่ยแหละความโกงของมันนะ มาเรามาดู skill R ฮึบ คุณปะ เหมือนแบบเห็นตอนแรกๆเลย มันจะเป็นการหยุดเวลานะทุกคนตอนที่มันจะฟันพี่มันอะ แล้วก็ skill T skill T จะกดได้2แบบนะ จะเป็นการกดค้างหรือว่ากดเฉยๆมาเดี๋ยวผมพาไปดูกดครั้งเดียวนะปุ๊บ นะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับ skill T นะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูอีกท่าหนึ่งนะ ซึ่งการกด T ค้างเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปฟันนะทุกคน แต่มันจะไม่มี burn นะรอบนี้ก็คือจะตัด damage burn ออกไปนะ มาเดี๋ยวผมรอ skill ก่อนนะ ฮึบ T นี่คือการกดตีระยะไกลนะทุกคน ถ้าเกิดเราตีระยะใกล้เนี่ย ตอนที่มันปาไฟออกมาตรงนี้นะ จะโดน damage ด้วยนะทุกคน มาเรามาดู skill Y ดีกว่า skill Y เนี่ยจะเป็นการเหยียบพื้นนะ ฮึบ เชี่ยโคตรเท่อะ ซึ่ง skill นี้ก็เบรกเกาะเช่นเดิมนะทุกคน เดี๋ยวผมขอ test skill E ก่อนเผื่อมันเบรกเกาะแค่อันนี้นะ เบรกเกาะอยู่ละ มาเรามาดู skill H กันดีกว่า skill H เนี่ยจะเป็นการ ใบคู่ต่อสู้นะทุกคนหรือว่าเอ้ยไม่ใช่ใบดิกระโดดขึ้นไปบนฟ้านะฮึบ เชีย ไฮส์ประมาณนี้นะทุกคน เรามาดู skill G กันดีกว่า skill G เนี่ยจะเป็นการ Atomic นะทุกคน ซึ่งมันสามารถพิมพ์ AR เพื่อไปเป็น The Orange ได้นะ มาเดี๋ยวผมจะกด skill G I
Am
am the Orange
Atomic.
Hi <laughs> มาเรามาดู skill Z ซึ่ง skill Z เนี่ยมันมีความพิเศษอยู่เว้ยปกติคนอื่นเขาจะ warp ได้แค่ warp ไปนู่นมานี่ใช่ไหม สมมติว่าผมกดปุ๊บพิมพ์ cave นี่ก็จะ warp มาตรงร้าน cave นั่นเองนะทุกคนคาเฟ่ป่ะประมาณนั้นแหละผมก็อ่านไม่ถูกเหมือนกัน ซึ่งความโกงของตัวนี้เนี่ยของ Cid Kagenou นั่นเองนะทุกคน Cid Kagenou เนี่ยจะสามารถ warp หาผู้เล่นได้นั่นเอง ใช่แล้วครับ warp หาผู้เล่นได้นั่นเอง เหมือนในอนิเมะทุกคนที่แบบเหยียบพื้น warp วิ่งมาอยู่ข้างหลังเลยเว้ย <laughs> ซึ่งในเกมนี้ก็ทำได้นะแต่จะติด cooldown แป๊บนึงนะฮึบ91 warp ว่าไงน้องเฮ้ย ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน สำหรับการกด Z นะ แต่มันไม่สามารถไปใช้ได้ใน PVP นะทุกคน ก็คือเอามาเกียร์ในเซิร์ฟแหละ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนสำหรับ Cid Kagenou มาเดี๋ยวผมไปลง rank ให้ดูดีกว่า เอ้า อุ้ย ping 300เลยโอ้เจอสกุนะแตกแน่ เฮ้ยไม่ใช่นี่ว่า What the heck มันตัวอะไรวะน่ะ
Noir.
ว้าวว้าวเว้ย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  no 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 อย่านะเว้ย ลืมปรับ ไม่ไหวแน่เลยว่ะทรงเนี้ย เฮ้ยไม่โดน ชิหายละฉันจะต้องออกเกมแล้วสินะ <laughs> สวยโดนฮึบอี เฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยพอให้โดนดีกว่าปึ๊บ ปึ้งปึ้งปึ้ง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยขึ้นหลอด ไหวเถอะขอร้องละโอ้โอ้ อุ้ยฟันโดนอยู่อ่ะแต่ไม่ทันละ อู้ โย no way อู้ เฮ้ยยัง แต่ได้ที่เรายังไม่ตายแล้วก็ยังชนะอยู่ เกือบ สวย เฮ้ย เปิดตีอีกนิดนึง สวยสวยตายตายตายทุกคนตายตายตาย ปึ๊บปึ๊บ สวย อุ้ยเจอสุคุนะพอดี มาเดี๋ยวผมจะลองระหว่างตัว banner กับตัว banner นะทุกคนระหว่างตัวที่ทำได้กับตัวทำไม่ได้นะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเหลี่ยมอยู่ดีนะ มาแด ฮึบฮะ ตั้งใจเล่นนะทุกคนไม่งั้นไม่ได้คลิปวะนี่ มาแด สวย เหยียบปึ้งอี หุ้ยไม่ทันชิหายละวู้ โดนอยู่ หุ้ยเกือบ ซูคุนะมันเป็นตัวตีช้านะทุกคนเพราะว่า มัน ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้จะเพราะว่าอะไรนะแต่ซูคุนะเป็นตัวที่ตีช้ามากนะทุกคนเสร็จปุ๊บมันจะมีข้อเสียตรงนี้แหละถ้าเกิดเราเข้าไปฟันก่อนมันก็โดนเลยนะ ปึ๊บปัง อี เดี๋ยวผมจะตีให้เขากระเด็นนะ หุ้ยเขาไม่ได้หลบเหรอ ผมนึกว่าเขาหลบเว้ยผมก็เลยกระโดดออกไปก่อน ซึ่งแต่มันมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าตัวมันสามารถอันนี้ได้นะทุกคนซูคุนะมันแบบมันเป็นอมตะเว้ยโคตรโคตรโกงอ่ะ อุ้ย เนี่ย skill นี้ก็อมตะนะ อ๋อทรงนี้แพ้นี่มันเลยฝอยอ่ะโอ้ โดดออก เนี่ยเห็นปะเขาจะต่อ combo ช้ามากนะทุกคน ทรงนี้เหมือนจะแพ้จริงว่ะ เฮ้ยแต่ skill H เรารีเสร็จแล้วถ้าเขากดไอ้อะไรวะฟูกะก็แพ้เลยนะทุกคน ไม่ต้องฟูกะก็ได้มั้งสวย เราก็มีอมตะเหมือนกันนะ <laughs> ฮึบ ชีเน่ เย้ เอาเป็นว่าก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน I L เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน